สวัสดีพี่น้องท่านครับ ผมทองแท่งบารมีหลวงปู่ผางนะครับ คลิปนี้ก็จะนำเหรียญรุ่นสองบาทข้าง หลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ มาให้ชมนะครับ เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่บอกเลยนะครับ ท่านใดมีไว้บูชานะครับ มีบาทไม่มีอดนะครับ แล้วเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่สวยที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมศึกษาและสะสมแล้วก็เช่าหา นะครับ เช่าบูชาแล้วก็ปล่อยให้เช่าเนี่ย เกือบ สิบสอง ปีนะครับ ปีนี้เข้าปี สิบสอง เพิ่งเจอเหรียญเดียวที่สวยแบบนี้ แล้วแชมป์ตลอดกาล เหรียญนี้ส่งที่ไหนก็แชมป์ครับ พี่น้องดูผิวครับ แบบนี้นะครับ สุดจริงๆนะเหรียญนี้นะครับ นี่คือเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคาคีรีเขต เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดหลวงปู่นะครับ ปีหนึ่งสาม นะครับ ช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ น่าจะเป็นคนแกะบล็อก เหรียญนี้สวยมากมาก ไม่มีคำบรรยายครับ เนื้อทองแดงรมดำดูครับ ธรรมชาติสรรสร้างครับ โอ้โห ไม่รู้จะไม่มีคำอะไรจะอธิบายเลยพี่น้อง เนี่ยเหรียญนี้โคตรจี๊ดเลยนะครับ ส่งที่ไหนแชมป์ที่นั่นครับ ล่าสุดแชมป์งานขอนแก่น นะครับ เนี่ยดูผิวครับ ไม่อยากจับนาน ดูผิวครับ อันนี้ไม่ต้องลงกล้องเลยสวยอย่างนี้เลย แล้วเหรียญเนี้ยเป็นบล็อกยันตอกนะครับ เนี่ยเป็นบล็อกยันตอก คือยันตอกเนี่ยทำไมถึงบล็อกยันตอก นะครับ ยันตอกเดี๋ยวนะผมเอาไม้จิ้มฟันก่อน ยันตอกคือตรงนี้นะครับ คือเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญบล็อกแรกนะครับ แกะบล็อกแล้วก็ปั๊มแรกๆไม่มีอ่าไม่มียันนะครับ ด้านหลังจะมีสามบล็อกนะครับ บล็อกไม่มียันแล้วก็ยันตอกแล้วก็ยันเต็ม นะครับ นี่คือยันตอกหมายถึงว่าช่างเขาแกะมาเนี่ยเขาลืมใส่ตัวยันอีกตัวหนึ่งคือผมจะเรียกไม้หันอากาศ นะครับ แล้วตอนเนี้ยก็เลยมาตอกตอกแล้วตอนนี้ก็ไม่เอาดีกว่านะครับ ก็เลยแกะขึ้นมาเป็นบล็อกยันเต็ม นะครับ เนี่ย สิบห้ากันยาหนึ่งสาม แล้วดูโคตรสวยเลย ไม่มีคำบรรยายพี่น้องเหรียญนี้สวยจริงครับ สวยมากมาก ส่งที่ไหนแชมป์ที่นั่นครับ นี่เป็นตำนานอีกเหรียญหนึ่งนะ ที่เจ้าของเขา ตั้งราคาไว้หมื่นห้าสองหมื่นนะครับ เขาเคยขายไปเห็นว่าสองหมื่นกว่าบาท นะครับ อยู่ดีๆก็หลวงปู่ก็มาโปรดนะครับ ผมซื้อมาพร้อมกับหน้าตรงเล็กอะหน้าตรงเล็กเหรียญนั้นที่เขาบอกว่า แต่ผมเป็นคนปิดตำนานนะครับ ที่ว่า เป็นเหรียญที่สุดจริงๆนะครับ เหรียญนี้ก็โคตรสุดเลยครับ ถ้า ถ้าเหรียญรุ่นสองบาทข้างต้องยกให้เหรียญนี้ครับ ผมว่าไม่มีเหรียญไหนล้มได้แล้วครับ อาจจะมีสวยแต่ยังไม่เจอนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยอมรับในวงการกันว่าเหรียญนี้สุดจริง นะครับ ก็ฝากติดตามครับ นี่ครับ ผมทองแท่งบารมีหลวงปู่ผางนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่ผางอยากให้ผมช่วยดูนะครับ ส่งมาทาง inbox เลยนะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ผมนะครับ ทองแท่ง แปดแปด ที เอช โอ เอ็น จี ที เอช เอ็น จี แล้วก็แปดสองตัว นะครับ ยินดีให้บริการตอบทุกคำถามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า สอง เก้า เก้า หก หก นะครับ ยินดีให้บริการพี่น้องทุกท่านนะครับ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าเหรียญหลวงปู่ผางมีรุ่นไหนยอดนิยมนะครับ เก๊แท้ยังไง นะครับ นะครับ สวัสดีครับ